สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกันอีกแล้วนะคะกับ Thai Wife in Malaysia ค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนไปทำฉ่าก๋วยเตี๋ยวของประเทศมาเลเซียค่ะ ไม่คิดว่าจะทำง่ายแบบนี้ เดี๋ยวพร้อมแล้วไปดูวัตถุดิบที่เราจะต้องเตรียมในวันนี้เลยนะคะ อันดับแรกเราก็จะเตรียมเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวแบบนี้ค่ะ รูปเราจะขึ้นให้เราใช้ยี่ห้อนี้นะคะ แล้วก็ตามด้วยถั่วงอกค่ะ แล้วก็มีกุ้ยช่ายค่ะ หั่นเป็นชิ้นแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็จะมีเป็นกุ้งค่ะ แกะเปลือกล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็จะมีกุนเชียงค่ะ อันนี้คือขาดไม่ได้เหมือนกันค่ะ แล้วก็มีไข่ไก่ค่ะ วันนี้เราก็จะใช้ซัมบัลของตูมิสนะคะ แบรนด์มิกกี้ค่ะ อันนี้ก็หาซื้อตามเอยอนหรือ ไนน์ตี้ไนน์ ได้เลยค่ะ แล้วก็จะมีเป็นกระเทียมสับค่ะ เครื่องปรุงวันนี้ก็จะมีเป็นพริกไทยค่ะ ซีอิ๊วดำค่ะ อันนี้ไม่หวานนะคะ ก็จะมีเป็นซีอิ๊วขาวค่ะ อันนี้ถ้าใครไม่มีแบบนี้ก็สามารถใช้ซีอิ๊วภูเขาทองเหมือนที่ไทยได้เลยค่ะ โอเคค่ะ พร้อมแล้วเดี๋ยวไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันให้เรียบร้อย แล้วก็เอากระเทียมลงไปผัดได้เลยค่ะ อันนี้ถ้าใครจะใช้น้ำมันหมูคือจะบอกว่าจะออกมาหอมมากเลยค่ะ แต่ว่าวันนี้เราใช้แค่น้ำมันธรรมดาค่ะ พอเสร็จแล้วก็จะเอากุนเชียงลงไปผัดได้เลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยกุ้งค่ะ วันนี้ก็จะมีใส่ ลูกชิ้นปลาแท่งแบบนี้ไปด้วยนะคะ หรือว่าใครไม่ใส่ก็ได้นะคะ แล้วก็ผัดให้ของทุกอย่างสุกเลยนะคะ ค่ะ อันนี้ก็แนะนำให้เพื่อนใช้ไฟแรงในการผัดเลยนะคะ พอผัดเสร็จแล้วของทุกอย่างสุกแล้วเราก็จะตอกไข่ใส่ไปเลยค่ะ อันนี้ใส่ไข่อย่างเดียวนะคะ ไม่ต้องเอาเปลือกนะคะ พอเสร็จแล้วเราก็จะผัดให้ไข่สุกได้ที่เลยค่ะ พอไข่ของเราสุกได้ที่เดี๋ยวเราก็จะเอาเส้นลงไปใส่ได้เลยค่ะ วันนี้เราก็จะใส่สองกำมือใหญ่ๆแบบนี้เลยค่ะ เส้นไม่ต้องแช่น้ำนะคะ เอามาผัดได้เลยค่ะ ต่อไปเราก็จะใส่ซอสซัมบัล ลงไปสองช้อนค่ะ แล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วดำค่ะ อันนี้กะไปประมาณสองช้อนเช่นกันค่ะ แล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วหนึ่ง หนึ่งช้อนค่ะ แล้วก็ตามด้วยพริกไทยครึ่งช้อนชาค่ะ แล้วก็ผัดให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันเลยนะคะ พอเราผัดให้ส่วนผสมเข้ากันแล้วต่อไปเดี๋ยวเราจะเอาขึ้นช่ายกับถั่วงอกลงไปผัดได้เลยค่ะ แล้วก็ผัดให้ถั่วงอกสุกได้ที่เลยนะคะ ฉ่าก๋วยเตี๋ยวของเราวันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หน้าตาก็คล้ายๆผัดไทยค่ะ แต่เขาจะไม่มีรสชาติหวานนะคะ เพื่อนๆก็ลองไปทำให้คนที่บ้านทานดูค่ะ ถ้าอร่อยยังไง หรือไม่อร่อยยังไงก็ฝากคอมเมนต์ บอกทีนะคะ ส่วนตัวเราสูตรนี้คืออร่อยมากเลยค่ะ เหมือนที่ทานที่ร้านเลยค่ะ รสชาติของฉ่าก๋วยเตี๋ยวของเราวันนี้ก็อร่อยกลมกล่อมมากเลยค่ะ ส่วนวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเช่นเคยค่ะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกดคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ